สวัสดีตอนเย็นหลังเลิกงานครับ เย็นวันนี้ก็เป็นเย็นวันพฤหัสบดีที่ 8 ตุลาคม 2563 นะครับ ก็อยู่ผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ ภารกิจตอนเย็นก็จะพามาเก็บไข่หอยเชอรี่นะครับ เพื่อที่จะเอาไป ฟักนะครับ แล้วก็จะมาเลี้ยงต่อนะครับ ถ้าเราปล่อยให้ไข่ อยู่แบบนี้นะครับ ก็จะมีมด แมงมาเจาะนะครับ เราก็ต้องมาเก็บไข่ไปฟักเองนะครับ หอยเชอรี่เรา 4-5 เดือนก็เริ่มขึ้นมาไข่แล้วนะครับ เราก็จะเก็บไข่มาฟักนะครับ ก็จะแยกกันนะครับ ส่วนบ่อนี้ก็จะเป็น หอยเชอรี่สีทองนะครับ ซึ่งจะมีหัวสีขาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ซึ่งเราจะ คัดแยกสายพันธุ์นะครับ เป็น สายพันธุ์เดียวกันกับของพี่ไม้พี่ลมพรนะครับ ฟาร์มหอยพี่ไม้จะเปิด ให้ชมในเร็วๆนี้นะครับ ช่วงนี้เราก็กำลัง คัดสายพันธุ์นะครับ เพื่อที่จะได้ส่ง ให้พี่ไม้พี่ลมพรนะครับ ตอนนี้เกษตรวันหยุดจุดภานุก็ ร่วมกับพี่ไม้นะครับ มาทำ ตลาดหอยเชอรี่นะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงหอยนะครับ ก็จะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็เก็บไข่ไปเพาะก่อนนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ไว้เยอะๆก่อนนะครับ เป็นสายพันธุ์ หัวสีทองนะครับ หัวสีทอง แล้วก็เนื้อหอยจะเป็นสีขาวนะครับ บ่อนี้นะครับ ส่วนบ่อนี้ก็เป็นหอยเชอรี่บ้านเรานะครับ เป็นสายพันธุ์หัวสีดำนะครับ แต่ว่ารสชาติก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ความกรอบนุ่มจะสู้สีขาวไม่ได้นะครับ แล้วก็ เพาะเลี้ยงเหมือนกันนะครับกำลังเริ่มทยอยออกไข่เหมือนกัน เพื่อนๆเกษตรกรที่สนใจในการเลี้ยงหอยนะครับ ก็ต้องหาเก็บไข่หอยมาเพาะเองก่อนนะครับ เก็บพ่อแม่พันธุ์จากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ เพราะการเป็นการลดต้นทุนของ พ่อแม่พันธุ์หอยนะครับ แล้วก็ เรามาเก็บไข่ไปเพาะเองนะครับ ส่วนไข่เราก็จะเก็บ ใส่ถาดกระดาษนะครับ ใส่กระดาษไว้ ไม่ต้องเอาไปใส่น้ำนะครับ ไม่ต้องเอาไปรอลงน้ำ เราปล่อยให้เขาฟักในกระดาษประมาณ 7-15 วันนะครับ ไข่ก็จะเริ่มฟักแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่ม ทยอยเก็บไข่ก่อนนะครับ ทยอยเก็บไข่ หอยก็จะขึ้นมาไข่ทุกวันนะครับ อันนี้ก็รอรับอาหาร อาหารก็จะผสม แหนแดงเหมือนเดิมนะครับ เป็นแหนแดงแล้วก็อาหารปลาดุกเล็กนะครับ ขั้นตอนการนำไปฟักนะครับ ก็จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พามาเก็บไข่แบบง่ายๆนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านการเก็บไข่นะครับ เราก็จะเก็บ ทีละพวงนะครับ ไข่หอย พวงหนึ่งก็น่าจะอยู่ประมาณเกือบ เป็น พันๆฟองนะครับ ก็ จะเก็บไปฟักนะครับ ภารกิจช่วงเย็นนี้เราก็จะเป็นการเก็บไข่นะครับ เก็บไข่หอย ไข่ที่ใกล้จะฟักแล้วก็จะเป็นสีเทานะครับ สีเทา อันนี้ก็จะเป็น ไข่หอยเชอรี่สีทองนะครับ เป็นพันธุ์หัวขาวนะครับ อย่าลืม ติดตามชมดูตอนต่อไปนะครับ การเก็บไข่เราก็จะเก็บแบบนี้นะครับ ปล่อยให้ฟักอยู่ในกระดาษนะครับ รอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเช่นเคยนะครับ แล้วก็จะพบกับฟาร์มหอยของพี่ไม้พี่ลมพรในเร็วๆนี้นะครับ เจอกันแน่นอนครับ สวัสดีครับ